พี่สาวที่แสนดี อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟังให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของผมเองครับ ผมเป็นลูกคนที่สอง มีพี่สาวหนึ่งคน เราสองคนอายุห่างกันเกือบสิบปี ในช่วงที่ผมยังเป็นเด็ก พี่สาวของผมจะเป็นคนที่คอยดูแลผมตลอด เพราะแม่ของพวกเราไม่ค่อยมีเวลา ครอบครัวของเราเสียพ่อไปตั้งแต่พี่สาวผมยังเป็นเด็ก แม่เลยต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแทน ผมเป็นเด็กที่ซน และชอบเล่นอะไรพิเรน จนทำให้ตัวเองต้องเจ็บตัวอยู่เสมอ ก็ได้พี่แก้ว พี่สาวของผมคนนี้แหละครับ เป็นคนที่คอยดูแลผมมาตลอด แม้ว่าบางครั้งพี่แก้วจะต้องพลอยซวยไปด้วย แต่เธอก็ไม่เคยโกรธหรือต่อว่าผมเลย ซ้ำยังเป็นห่วงเป็นใยผมเสมอ และไม่เคยทิ้งให้ผมต้องอยู่คนเดียว ตอนนั้นผมเรียนอยู่ประมาณม.ต้น ส่วนพี่สาวของผมเรียนจบแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงหาสมัครงาน เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงวันลอยกระทงครับ แน่นอนว่าเทศกาลนี้ นอกจากกิจกรรมลอยกระทงแล้ว ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆอย่างเราชอบทำ นั่นก็คือ การเล่นพลุ จุดประทัด และดอกไม้ไฟ เย็นวันนั้นผมกลับจากโรงเรียนเร็วกว่าปกติ เพราะโรงเรียนมีกิจกรรม ผมแวะซื้อประทัดจากหน้าโรงเรียน ร้านนี้เป็นร้านของเล่นประจำตัวที่ผมชอบเข้าไปอุดหนุนบ่อยๆ เพราะเจ้าของร้านมักจะหาของเล่นใหม่ๆ หรือของเล่นที่หายากไม่ค่อยมีขายที่อื่นมาขายเป็นประจำ สนใจไหมน้อง อันนี้ตัวแรงเลยนะ มันคืออะไรอะพี่ มันก็จะคล้ายๆกับไดนาไมต์อะแต่ดังกว่า แรงกว่า เอา เอา เวลาเล่นตอนจุดน่ะ ลองเอาปี๊บมาคลุมไว้ น้องจะเห็นพลังมันทำให้ปี๊บบินได้เลยล่ะ โห สุดยอดเลยอะ ผมได้ของเล่นตัวใหม่ที่น่าสนใจติดมือกลับบ้านมา เลยรีบไปชวนชาวแก๊งออกไปจุดเล่นกัน แต่ด้วยความที่มันค่อนข้างจะเสียงดัง เราเลยต้องหาทำเลที่ห่างไกลผู้คนอยู่สักหน่อย ทันทีที่ผมถึงบ้าน ผมรีบวางกระเป๋าเปลี่ยนเสื้อ และไม่ลืมที่จะเดินหาปี๊บติดมือไปด้วย แต่เดินหาจนรอบบ้านก็ไม่มี พี่แก้ว พอรู้ไหมว่าปี๊บหาได้ที่ไหนอ่ะ ผมเอ่ยถามพี่สาวของผม เธอนั่งอ่านหนังสืออยู่หน้าบ้าน ปี๊บเหรอ จะไปทำอะไรอ่ะ พี่สาวของผมทวนคำถามด้วยความสงสัย ผมพยายามคิดหาข้ออ้าง เพราะถ้าพี่ผมรู้ว่าผมจะเอาไปเล่นประทัด เขาไม่น่าจะยอมหาให้แน่ๆ เออ คือพอดีครูให้การบ้านวิทยาศาสตร์มา ต้องทำการทดลอง พอบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียน พี่สาวของผมก็รีบจัดแจงหาให้ทันที ที่บ้านเราไม่มีอ่ะแต่ร้านป้าสายที่ขายของในตลาดน่าจะมีเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้นะ ดีเลยพี่ขอบคุณนะครับ ว่าแล้วเธอก็ปั่นจักรยานคันโปรดออกไปทันที ส่วนผมนั่งรออยู่สักพัก ไม่นานพี่สาวของผมก็ปั่นกลับมา พร้อมกับปี๊บใบใหญ่สองสามใบ ถึงแม้จะทุลักทุเลไปหน่อย แต่เธอก็ทำให้ผมด้วยความเต็มใจ พี่สาวผมจอดจักรยานไว้ที่หน้าบ้านก่อนจะหอบปี๊บลงมาให้ผม โหทำไมเอามาเยอะจังอ่ะ ก็เผื่อๆไว้ไงว่าแต่เราจะทำการทดลองอะไรเหรอ ผมไม่ตอบแต่เปลี่ยนไปขอยืมจักรยานของเธอแทน ผมยืมจักรยานหน่อยนะจะไปทดลองท้ายหมู่บ้านน่ะ ทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นน่ะ ผมเข็นจักรยานออกมาให้ห่างหน้าบ้านนิดนึงก่อนจะตะโกนตอบกลับไป เพราะกลัวว่าถ้าบอกใกล้ๆ แล้วพี่ผมได้ยินชัดจะไม่ให้ยืม เอาไปทดลองความแรงของประทัดไปละเดี๋ยวมา พูดจบผมก็รีบปั่นจักรยานออกมาทันที นี่จะเอาไปเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนอีกแล้วใช่ไหม พี่สาวของผมตะโกนไล่หลังแต่ผมไม่สนใจ ที่ลานกว้างหลังหมู่บ้าน เพื่อนๆชาวคณะของผมพากันมารอหน้าสลอน เพราะทุกครั้งที่ผมเรียกรวมตัว ผมจะมีของเล่นแปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้เล่นสนุกด้วยกันเสมอ แต่ก่อนที่จะถึงไฮไลท์สำคัญ คนอื่นๆก็พากันเอาประทัดของตัวเองมาจุดเล่นนำร่องกันไปก่อน จนมาถึงของผม เอางี้เดี๋ยวกูจุดเอง มึงเอาปี๊บมาครอบไปนะ แล้วเราจะได้เห็นปี๊บบินกัน จากนั้นผมก็เอาประทัดวาง จุดประทัดให้ติดประกายไฟ และเอาปี๊บครอบไว้ แต่ปรากฏว่ามันนิ่งไม่ยอมระเบิดสักที สงสัยมันจะดับว่ะ เพื่อนผมคนหนึ่งสันนิษฐาน เดี๋ยวกูไปดูเอง ผมบอกเพื่อนก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ๆผมกำลังจะเปิดปี๊บดู อยู่ๆก็มีแรงอัดมหาศาลดันปี๊บขึ้นกระแทกเข้าที่หน้าผมอย่างจัง ผมรู้สึกมึนและเจ็บปวดมาก โดยเฉพาะรอบดวงตา ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่พี่สาวของผมตามมาถึงพอดี เธอเห็นว่าผมได้รับบาดเจ็บ ด้วยความเป็นห่วงผมมากเธอรีบวิ่งข้ามถนนโดยไม่ทันดูรถ ภาพสุดท้ายที่ผมเห็น ก่อนที่ดวงตาของผมพร่าเบลอ จนค่อยๆมืดลงมองอะไรไม่เห็นก็คือ พี่สาวของผมกำลังวิ่งข้ามถนน แล้วก็มีรถคันหนึ่งพุ่งมาจากไหนไม่รู้ ชนเธอเข้าอย่างจัง ผมมารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล มีผ้าพันแผลพันรอบดวงตาไว้ ผมได้ยินเสียงแม่นั่งร้องไห้อยู่ข้างๆในขณะที่คุยกับหมอไปด้วย ลูกชายของคุณน่าจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนดวงตานะครับ เพราะกระจกตาของเขาได้รับการกระแทกอย่างรุนแรงจนไม่สามารถใช้งานได้ ค่ะ แม่ตอบรับแต่ยังปนไปด้วยเสียงสะอื้น ส่วนดวงตาที่จะมาเปลี่ยนเดี๋ยวผมขอทำการฆ่าเชื้อและเก็บไว้ก่อน ทันทีที่ลูกชายคุณพร้อม เราจะผ่าตัดเปลี่ยนให้ทันที แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับ ที่น้องเขาได้รับดวงตามาเปลี่ยนทันที คุณแม่อย่าคิดมากนะครับ ค่ะ หมอพูดจบก็เดินออกไป แม่เข้ามากอดผมแล้วร้องไห้ ตอนนั้นผมเข้าใจว่า แม่คงเสียใจที่ผมเกือบตาบอด เลยบอกแม่ให้สบายใจว่า ไม่เป็นไรนะแม่ ผมโอเค เดี๋ยวหมอก็เปลี่ยนตาใหม่ให้แล้ว แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่ไม่ตอบอะไร แต่ยังร้องไห้อยู่อย่างนั้น เออแม่แล้วพี่แก้วอ่ะ ผมเห็นว่าพี่แก้วโดนรถชนนี่พี่แก้วเป็นอะไรมากไหม เดี๋ยวแม่ไปเคลียร์งานก่อนนะ คืนนี้แม่จะกลับมาเฝ้าเราเอง แม่ไม่ได้ตอบคำถามที่ผมถาม แต่แม่ก้มลงมาหอมที่หน้าผากผมแทนก่อนจะเดินออกไป หลังจากที่เสียงประตูปิด ผมก็ได้ยินเสียงประตูเปิดอีกครั้ง ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้วใช่ไหม พี่เป็นอะไรมากไหม ผมเห็นพี่โดนรถชนอ่ะ ผมขอโทษนะ ไม่เป็นไร พี่ไม่ได้เป็นอะไรมาก พี่แก้วตอบเสียงเรียบๆก่อนจะบอกให้ผมพักผ่อน นอนพักสิ ครับ แม่ไปแล้วเหรอพี่ ไปแล้ว พี่แก้วผมปวดฉี่อ่ะ พี่แก้วเดินเข้ามาพยุงผมลงจากเตียง ผมรู้สึกว่า ตัวพี่แก้วเย็นแปลกๆแถมยังได้กลิ่นคาวเลือดมากจากตัวพี่สาวของผม พี่แก้ว ทำไมตัวพี่เย็นจังอะ แถมยังมีกลิ่นคาวเลือดด้วย อ๋อ พี่เพิ่งออกมาจากห้องทำแผลยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย โธ่พี่ทำไมไม่กลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนล่ะ ไม่เป็นไร แม่ต้องไปทำงาน พี่เป็นห่วงเรา กลัวเราจะไม่มีใครดูแลตอนแม่ไม่อยู่ ขอโทษจริงๆนะพี่ ต่อไปนี้ผมจะไม่เล่นอะไรพี่เรนแบบนี้อีกแล้วผมสัญญา ดีแล้ว ต่อจากนี้ไปกล้าต้องดูแลตัวเองดูแลแม่ แล้วก็อย่าทำให้แม่เสียใจนะ ครับพี่ ผมเดินเข้าไปฉี่ในห้องน้ำเสร็จก็เดินออกมาชนเข้ากับใครบางคน แต่ไม่ใช่พี่แก้ว ว้ายตายแล้วน้องคะ เดินลงมาจากเตียงเองได้ยังไงเนี่ย เสียงอุทานไม่ใช่พี่สาวของผม ผมเดาว่าน่าจะเป็นคุณนางพยาบาลที่เข้ามาดูอาการ พี่สาวผมประคองมาครับ พี่สาวเหรอพี่สาวไหนคะน้อง พี่ไม่เห็นใครอยู่ในห้องกับน้องสักคน มีสิครับเมื่อกี้ยังอยู่เลยอ่ะ ไม่มีค่ะน้องคุณแม่น้องเพิ่งโทรมาบอกให้พี่มาคอยดูแลน้อง จนกว่าคุณแม่จะกลับมานะคะ อ้าวเหรอครับ สงสัยกลับไปแล้วมั้งผมคิดในใจ แต่ก็อดแปลกใจไม่ได้ เพราะผมไม่ได้ยินเสียงเปิดประตู คุณพยาบาลประคองผมมาที่เตียง เอายาให้ผมกิน แล้วผมก็หลับไป ผมสะดุ้งรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกหิวน้ำ เสียงพี่แก้วถามขึ้นเหมือนรู้ว่าผมต้องการอะไร หิวน้ำเหรอ เดี๋ยวพี่หยิบให้นะ พี่แก้วส่งแก้วน้ำให้ผม มือพี่แก้วยังเย็นเหมือนเดิม แถมกลิ่นคาวเลือดจากตัวของเธอก็ยังอยู่ พี่แก้วพี่ยังไม่ได้กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ ยัง อ้าว แล้วตอนที่คุณพยาบาลเข้ามาพี่ไปไหนอ่ะ เขาบอกผมว่าไม่เห็นพี่ อยู่แถวนี้แหละ เหรอ แล้วทำไมพี่ไม่พักอ่ะ ไม่เป็นไร พี่ไม่อยากทิ้งให้เธออยู่คนเดียว พี่แก้วรับแก้วน้ำไปจากผม ผมรู้สึกขนลุกแปลกๆอาจจะเป็นเพราะแอร์ที่เปิดไว้อย่างเย็นฉ่ำ เลยทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมชวนพี่แก้วคุยแก้เบื่อ เพราะดันตื่นแล้วไม่อยากนอนต่อ พี่แก้วรู้ไหม ตอนที่ผมเห็นพี่โดนรถชนอ่ะ ผมคิดว่าพี่จะ ผมเงียบไปไม่กล้าพูดต่อ จะไม่รอดใช่ไหม ก็ใช่นะสิพี่ ก็พี่โดนรถชนแรงขนาดนั้นอ่ะ เอาจริงๆพี่เป็นอะไรมากไหมผมอยากรู้จัง อยากรู้ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆจะได้หายไวๆไม่เห็นเกี่ยวกันเลยพี่ ผมพยายามเอื้อมมือไปควานหาพี่สาวตัวเองเพราะรู้สึกว่าเธอน่าจะยืนอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ว่าจะควานหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ พี่แก้วพี่อยู่ตรงไหนอะ ทำไมผมหาพี่ไม่เจอ พี่ก็นั่งอยู่ข้างๆเรานี่แหละ ผมอยากรู้ว่าพี่มีแผลเยอะไหม ผมขอจับตัวพี่หน่อยได้ไหม พี่แก้วเอามือเธอมาสัมผัสมือผม ผมรู้สึกว่า มือพี่แก้วเย็นมาก เย็นเหมือนคนไม่มีชีวิตเลย ตามตัวพี่แก้วมีรอยถลอก ผมสัมผัสได้ ถึงรอยเลือดที่ยังคงไหลอยู่ รวมถึงกระดูกบางจุดที่มันดูบิดเบี้ยวผิดปกติ พี่แก้ว พี่เจ็บเยอะนี่ ไหนพี่บอกว่าไม่เป็นอะไรมากไง พี่แก้วไม่ตอบอะไร ผมลูบตามตัวของพี่แก้วเรื่อยขึ้นไปจนถึงใบหน้า และบริเวณดวงตา พบว่า มีเลือดซึมออกมาจนชุ่ม พี่แก้วตาพี่เป็นอะไรอ่ะ ผมรู้สึกเหมือนว่ามีเลือดไหลออกมา ผมพูดพลางเอามือกลับมาดม ปรากฏว่า มันเป็นกลิ่นเลือดจริงๆเสียงเปิดประตูห้องดังขึ้น พร้อมกับเสียงพี่พยาบาล อ้าวตื่นแล้วเหรอคะ ดีเลยได้เวลาล้างแผลแล้วค่ะ คุณพยาบาลดูแผลให้พี่สาวผมหน่อยได้ไหมครับ ผมรู้สึกว่าแผลของพี่สาวผมไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ยังมีเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาเลยครับ พี่สาวเหรอ พี่สาวไหนคะน้อง ก็พี่สาวผมนี่ไง ผมพยายามควานมือหาพี่แก้ว แต่ปรากฏว่าไม่เจอใคร น้องคะ น้องอยู่ในห้องนี้คนเดียว พี่ไม่เห็นว่าจะมีใครเลยนะคะ เหรอครับ ก็เมื่อกี้นี้พี่สาวผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณพยาบาลอย่ามาโกหกผมนะ เมื่อกี้นี้ผมอยู่ในห้องกับพี่สาวของผม เขายังรินน้ำให้ผมอยู่เลยอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะน้อง คุณแม่น้องกำลังมานะคะ พี่ว่าเดี๋ยวน้องลองถามคุณแม่ของน้องดีกว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวของน้องนะคะ ตอนนี้พี่ขอแกะผ้าพันแผล และล้างแผลให้น้องก่อนแล้วกันนะคะ คุณพยาบาลพูดด้วยน้ำเสียงหวาดๆก่อนจะค่อยๆแกะผ้าพันแผลออกจากตาผม ตอนนี้ ดวงตาของผมมองอะไรไม่เห็นมันมืดสนิท แต่ก็สัมผัสได้ว่า มีแสงสว่าง คุณพยาบาลบอกให้ผมค่อยๆลืมตาช้าๆแล้วสิ่งที่ทำให้ผมต้องตกใจอย่างสุดขีดก็คือ ผมเห็นพี่แก้ว เธอยืนก้มหน้าอยู่ข้างเตียงของผม สภาพร่างกายของเธอยับเยินมาก เนื้อตัวมีแต่รอยถลอก คอหักพับลงมา แขนและลำตัวบิดเบี้ยว และมีเลือดเต็มไปหมด ผมพยายามจะขยี้ตา แต่คุณพยาบาลเอามือมาจับไว้ ห้ามจับค่ะน้องเดี๋ยวแผลติดเชื้อ ผมหันกลับมามองตามเสียงของคุณพยาบาล แต่กลับมองไม่เห็นอะไร นอกจากความมืด แต่พอผมหันกลับมาอีกทางที่พี่แก้วยืนอยู่ ผมกลับมองเห็นเธอได้อย่างชัดเจน พี่แก้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองผม ดวงตาของเธอทั้งสองข้างเต็มไปด้วยเลือดและกลวงโบ ผมร้องลั่นจนคุณพยาบาลตกใจ พี่แก้วไม่จริงอะ เป็นเวลาเดียวกันกับที่แม่ของผมเปิดประตูเข้ามาในห้อง แม่เห็นผมร้องไห้ฟูมฟาย เอาแต่เรียกชื่อพี่แก้ว แม่เลยรีบเข้ามากอดผมไว้ ผมรู้สึกว่าแม่กำลังร้องไห้เหมือนกัน แม่พี่แก้วเป็นอะไรอ่ะแม่เห็นพี่แก้วไหม พี่แก้วเป็นอะไรอ่ะทำไมพี่แก้วมีสภาพแบบนั้นอ่ะ ผมพูดพลางชี้ไปตรงตำแหน่งที่ผมเห็นพี่สาวของตัวเอง รอบตัวผมยังมืดสนิท ผมมองไม่เห็นใคร ยกเว้นพี่แก้ว แม่ พี่แก้วเป็นอะไรอ่ะ ทำไมพี่แก้วเป็นแบบนั้นอ่ะ ผมยังพูดวนซ้ำๆอยู่เหมือนเดิม กล้า กล้าตั้งสติหน่อยลูก พี่แก้วแม่พี่แก้วเลือดเต็มตัวเลยคอหักแล้วก็ตาโบด้วยแม่ ผมพูดรัวเสียงสั่นร้องไห้จนฟังแทบไม่รู้เรื่อง ไม่มีลูก พี่แก้วไม่ได้อยู่ตรงนี้ พี่แก้วไปไหนแม่พี่แก้วไปไหน พี่แก้วเสียแล้วลูก ทันทีที่แม่บอกความจริง ภาพพี่แก้วก็ค่อยๆหายไป ทุกอย่างมืดสนิทเหมือนเดิม ผมร้องไห้ไม่ได้สติจนสลบไป เช้าวันต่อมา ผมรู้สึกตัวพร้อมๆกับอาการเจ็บปวดที่รอบดวงตา พยายามลืมตาแต่ก็ลืมไม่ได้ คิดทบทวนถึงเรื่องเมื่อวานรู้สึกมึนหัวมากๆผมพูดกับตัวเอง หรือว่าฝันวะ ภาพที่ผมเห็นผมไม่แน่ใจว่าผมฝัน หรือเป็นเรื่องจริงมันคล้ายกับความฝัน แต่มันก็เหมือนกับความจริงจนผมแยกแยะไม่ออก ระหว่างนั้นผมรู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ใกล้ๆ พยายามควานหาว่า คนที่ยืนข้างๆผมเป็นใคร และผมก็สัมผัสไปโดนกับมือใครบางคน มือนั้นเย็นเฉียบ จนทำให้ผมขนลุก หิวน้ำเหรอเดี๋ยวพี่หยิบให้ พี่แก้วเองเหรอโธ่พี่ตกใจหมดอะ ตกใจทำไม ก็เมื่อวานผมฝันร้ายอะ ผมฝันว่าพี่ตาย เหรอ พี่แก้วรับแก้วน้ำไปจากมือผม ผมกำลังจะเล่าสิ่งที่ฝันให้พี่แก้วฟัง แต่ผมก็ได้ยินเสียงประตูเปิดห้องเข้ามา พร้อมๆกันกับเสียงคุณหมอกับแม่ของผมคุยกัน ลูกชายคุณน่าจะพร้อมผ่าตัดในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ดีเหมือนกันค่ะ ฉันจะได้มาเฝ้าเขาได้ เพราะถ้าผ่านในสัปดาห์ที่แล้วฉันคงไม่มีเวลาแน่ๆเลย เพราะต้องจัดการเรื่องงานศพของลูกสาวคนโตให้เรียบร้อยซะก่อน แต่ดวงตาของเขาใช้แทนกันได้ใช่ไหมคะ ได้ครับ ดวงตาของลูกสาวคนโตของคุณ สามารถผ่าตัดเปลี่ยนให้ลูกชายของคุณได้แน่นอนครับ ผมถึงกับช็อก เมื่อได้ยินประโยคนั้นจากแม่ แม่ยังไม่รู้ว่าผมตื่นแล้วเลยไม่ทันระวัง แล้วทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงพี่แก้วมากระซิบที่หู เราไม่ได้ฝันหรอก พี่ตายแล้ว พี่ฝากดูแลแม่ด้วยนะ ผมหันมาตามเสียง รอบตัวยังมืดสนิทเหมือนเดิม แต่ผมกลับมองเห็นพี่แก้ว พี่แก้วมีสภาพเดิมที่ผมเห็นเมื่อวาน แล้วก็ค่อยๆ หายไปช้าๆ ก่อนที่แม่จะเดินมาถึง ผมตกใจจนพูดอะไรไม่ถูก ได้แต่ช็อกแล้วนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น หลังจากที่ผ่าตัดผมพักฟื้นอีกประมาณเกือบสองเดือน ทุกครั้งที่ผมอยู่คนเดียว ผมจะรู้สึกว่ามีพี่แก้วอยู่ด้วยเสมอ มันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ว่าผมควรจะกลัว รู้สึกผิดหรือรู้สึกอะไรดี ผมได้แต่โทษตัวเองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่แก้วต้องตาย แต่พี่แก้วกลับไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้น ตรงกันข้ามผมกลับรู้สึกดีทุกครั้งที่รู้ว่า ตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว มีคืนหนึ่งผมฝันเห็นพี่แก้ว พี่แก้วมาบอกลาผม เธอบอกให้ผมดูแลตัวเองและดูแลแม่ รวมถึงห้ามโทษตัวเอง เพราะเธอไม่เคยโกรธและคิดโทษผมเลยสักนิด พี่แก้วรู้สึกดีใจด้วยซ้ำ ที่ผมกำลังจะกลับมามองเห็นได้ปกติเหมือนเดิม ในฝันครั้งนั้นพี่แก้วมาพบผมในสภาพที่สดใส ไม่ได้น่ากลัวเหมือนช่วงแรกๆที่ผมเจอ อาจจะเป็นเพราะพี่แก้วหมดห่วงแล้ว เพราะรู้ว่าการผ่าตัดของผมเป็นไปด้วยดี แต่ผมเองก็ยังเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ผมอยากทำอะไรให้พี่สาวที่แสนดีของผม เป็นการตอบแทนเธอบ้าง แม้ว่าวันนี้พี่แก้วจะไม่ได้อยู่กับผมแล้วก็ตาม หลังจากที่พักรักษาตัวจนหายดี ผมขอแม่บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พี่แก้ว หลังจากที่ผมสึกออกมา ก็ตั้งใจเรียนและคอยดูแลแม่เป็นอย่างดี ตามที่พี่แก้วเคยขอไว้ ผมรู้ดีว่าสิ่งที่ผมทำให้พี่สาวของผมนั้น มันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่พี่แก้วมอบให้ผม แต่ผมก็เชื่อว่าพี่แก้วจะต้องภูมิใจและมีความสุข ทุกๆครั้งที่ผมมองภาพถ่ายของพี่แก้ว ผมจะระลึกอยู่ในใจเสมอว่า ขอบคุณมากนะครับพี่สาว ผมรักพี่นะครับพี่แก้ว พี่สาวที่แสนดีของผม ผมอยากให้เรื่องราวของผมเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับใครหลายๆคน ที่ชอบทำอะไรพิเรนพิเรน เชื่อผมนะครับ ว่าไม่มีใครที่จะรักและห่วงใยเรา เท่ากับคนในครอบครัวของเราหรอกครับ ถ้าเป็นไปได้ อย่าพยายามทำให้พวกเขาเสียใจ อย่างที่ผมทำเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ พี่ๆทีมงานแถวนี้ผีดุ ที่นำเรื่องนี้ออกมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง